กาเขียวงามดีป่ะพี่น้อง เขียวงามดีเนาะจ้ะ อันนี้เป็นบ้านกาไว้เตรียมดำจ้ะ งามคัก ตั้งผุนเป็นน้ายายจ้ะ อากาศเป็นอึมครึมบ่มีแดด อืม กางาม เสียง ว้าเห็ดเบียร์ เห็ดเบียร์ขึ้นเต็มโพน บรรยากาศทุ่งนาจ้ามื้อนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนา คิดฮอดสมัยตั้งแต่ นอนอยู่นาตะกี้เนาะจ้ะ นี่ล่ะตะกี้หนูมานอนหน้านี่ล่ะจ้ะนอนอยู่หน้านี่ล่ะ มาอยู่เลยนี่ล่ะอยู่ บ่มีเฮียนเนาะก็เลยมาอยู่หน้า ยามกลางเว้นเกิดเล่นอยู่นี่แหละ หม้องนี้เป็น หม้องเถียงนาเก่าที่เคยอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นม้างออกแล้ว เหลือแต่โพน เพิ่นม้างออกเหลือแต่โพนแล้ว นี่ ตะกี้ต้นมะขามต้นนี้ต้นน้อยๆนึง ก็มีเถียงนาเถียง เฟียง มีแต่เฟียงบ่มีเห็ด ปั่นเฟียง เฟียงปั่น มันเป็นล่าอยู่แต่ว่ามัน เห็ดมันออกบ่หลายดอก ใหญ่ไว้นะมะขามตัวนี้ก็ได้หลายปีแล้วเนาะ เดี๋ยวแต่โพน เดี๋ยวแต่โพน เสียงรถผู้ใด จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากกดติดตามให้นำหน่อยด้วยจ้า เห็ดยังบ่ทันออก คันเห็ดออกเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า